วันนี้นะคะเรามาตัดเอ่อทาง ทางกล้วยนะคะ เนื่องจากว่ากล้วยเราจะใกล้ถนนนะคะ เราต้องตัดแต่งกิ่งกล้วยให้เหลือใบน้อยเพื่อที่มันจะแตก เอ่อ ลูกนะคะ ก็คือกอนึงเราจะเว้นไว้สองสามต้นนะคะ แล้วก็ตัดกิ่งต้นไม้ข้างทางนะคะ แล้วเราตัดผักเหมียงนะคะ ผัก มา ไปเก็บผักเหมียงกันก่อนนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เราต้องตัดออก เนื่องจากที่นี่เป็นออร์แกนิกหญ้าจะขึ้นเร็วนะคะ เราต้องตัดออกนะคะ ตัดออก แล้วก็ตรงนี้ด้านในเราก็ตัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราตัดที่โคนมันนะคะ ก็คือ นี่นะคะ มันจะมีโคนมัน ที่โคนนี่ก็จะมี นี่นะคะ เราตัดออก ตัดออก ก็คือการดูแลสวนก็ไม่ยากนะคะ ตัดแต่งกิ่ง หน้านี้ใกล้จะ หน้ามะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็มี มะม่วงเบา แล้วก็มีชมพู่เทียน ส่วนชมพู่มะเหมี่ยวเพิ่งหมดเมื่อเดือนที่แล้ว ส่วนฤดูมังคุดนะคะ ช่วงพฤษภา มิถุนาจะออกผลแต่ว่าจะเป็นดอกน่าจะช่วงมีนาคมนะคะ จะออกดอก น่าจะโตเร็วนะคะ หญ้างามกว่าผัก เดี๋ยวเราไป ผักเหมียงกันตามมาค่ะ มาเร็วๆ นี่นะคะ เราจะตัดให้สั้นนะคะ เป็นรั้ว เป็นเหมือนรั้ว เป็นเหมือนต้นไม้ข้างถนนนะคะ จะได้สวยๆ ตัดออก ตัดใบเหี่ยวออกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บผักเหมียงกัน กี่นาทีแล้ว